ผมเชื่อนะครับว่าหลายบ้านกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับอาการที่ลูกของท่านเบื่ออาหาร ร่างกายไม่สามารถดูดซึมสารอาหาร แล้วก็มีระบบขับถ่ายที่ไม่ดี อาการเบื้องต้นเหล่านี้อาจส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กได้ครับ เป็นสินค้าตัวนี้เลยครับ Colostrum MIRA KIDS เป็นน้ำนมเหลืองที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ ผู้ปกครองหลายท่านยังคงไม่รู้นะครับว่าน้ำนมเหลืองคืออะไร น้ำนมเหลืองก็คือน้ำนมอันล้ำค่าที่หลั่งออกมาใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกหลังคลอด โดยมีคุณค่าทางโภชนาการและแอนติบอดีที่สูงที่สุดในธรรมชาติครับ ก็คือจะช่วยปกป้องภูมิคุ้มกันของเด็ก ช่วยพัฒนาชั้นลำไส้ เพื่อให้เด็กมีการย่อยอาหารที่ดี และให้เด็กมีลำไส้ที่แข็งแรงและระบบทางเดินอาหารที่ดีครับ นม MIRA KIDS นี่เป็นเหตุผลที่แพทย์ส่วนใหญ่แนะนำให้ผู้ปกครองเลือกใช้ครับ ตัวน้ำนมเหลืองนะครับ ช่วยให้เด็กเจริญอาหาร ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อเด็ก เป็นตัวช่วยที่ผู้ปกครองหลายคนกำลังมองหาอยู่ครับ การเสริมสร้างโภชนาการนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญกับเด็กเป็นอย่างมาก เพราะเด็กจะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จากสิ่งที่บริโภคเข้าไป และการรับสารอาหารที่ครบถ้วนนั้นจะช่วยให้เด็กมีภูมิต้านทานและพัฒนาการที่ดีขึ้นเป็นอย่างมากครับ ช่วยให้เด็กมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน มีพัฒนาการที่ดีทั้งร่างกายและจิตใจ มีภูมิต้านทานที่แข็งแรง การทำงานของระบบทางเดินอาหารดีขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของต่อมรับรสชาติอาหาร ช่วยให้เด็กทานอาหารได้อร่อยขึ้นและมีความสุขในการทาน นอกจากนี้ช่วยเสริมสร้างระบบการทำงานของระบบประสาทสมองอีกด้วยครับ